เชื้อราบริเวณขาหนีบเป็นปัญหาที่สร้างความรำคาญใจและรบกวนการใช้ชีวิตประจำวันค่อนข้างมาก เพราะจะมีอาการคันตามผิวหนังเป็นพื้นฐาน แล้วตามมาด้วยความระคายเคืองในรูปแบบต่างๆ ที่สำคัญคือเชื้อราขาหนีบสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อที่บริเวณนั้นมีความอับชื้นสูง และยังติดต่อได้ง่ายด้วยการสัมผัสหรือใช้ของร่วมกัน แต่เวลารักษากลับต้องใช้เวลานานหลายสัปดาห์ แต่ถึงอย่างนั้นเชื้อราบริเวณขาหนีบก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ถ้าเราเข้าใจและเริ่มต้นการรักษาได้ก่อนที่การติดเชื้อจะทวีความรุนแรงขึ้น การใช้ยาทาเชื้อราขาหนีบเป็นการรักษาเบื้องต้นที่ได้ผลค่อนข้างดี แค่ต้องเลือกยาให้เหมาะสมเท่านั้น ครั้งนี้เราจึงนำวิธีการเลือกยาทาเชื้อราขาหนีบมาฝากพร้อมคำแนะนำจากเภสัชกรโดยเฉพาะ และในช่วงท้ายก็มี สิบ อันดับยาทาเชื้อราขาหนีบหลากหลายยี่ห้อมาให้เลือกใช้กันด้วยค่ะ ทั้งปัญหาเชื้อราขาหนีบเชื้อราในร่มผ้าผื่นแพ้ผิวหนังผิวหยาบกร้านไปจนถึงผิวแห้งแตกลายและตกสะเก็ดครีมตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ได้ดีทีเดียว ด้วยส่วนผสมที่เป็นออร์แกนิกทั้งหมดจึงมีคุณสมบัติอ่อนโยนต่อผิวบอบบาง เด็กเล็กสามารถใช้ได้หลังทาจะช่วยให้รู้สึกสบายผิวพร้อมบรรเทาอาการคันจากเชื้อราอย่างรวดเร็ว เนื้อครีมบางเบาและซึมเข้าสู่ผิวได้ทันที ไม่ทิ้งคราบเหนียวเหนอะหนะ ทั้งยังช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นเพื่อลดความระคายเคืองจากการอักเสบของผิวหนังได้ด้วย เชื่อว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยกับครีมฮิมาลายากันเป็นอย่างดี เพราะนี่เป็นครีมอเนกประสงค์ที่ใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างหลากหลาย ใช้ทาบรรเทาอาการได้ทั้งแผลสดผื่นแพ้ผิวหนังอักเสบและผิวไหม้เกรียมจากแสงแดดแน่นอนว่าสามารถใช้ฆ่าเชื้อราและป้องกันการลุกลามได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย จุดเด่นอยู่ที่ส่วนผสมจากธรรมชาติ ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยปลอบประโลมผิวได้ดี ช่วยลดความระคายเคืองและคงความชุ่มชื้นได้ยาวนาน ที่สำคัญคือช่วยลดโอกาสเกิดแผลเป็นได้ด้วยค่ะ ตัวยาเป็นเนื้อครีมเข้มข้นที่สามารถจัดการกับเชื้อราได้หลายชนิด ทั้งเชื้อราตามผิวหนังทั่วไปและเชื้อราที่เกิดขึ้นในบริเวณอับชื้น อย่างเช่นขาหนีบข้อพับรักแร้แม้แต่บริเวณจุดซ่อนเร้นที่ระคายเคืองง่ายก็ใช้ได้ดี มีคุณสมบัติช่วยฆ่าเชื้อราลดอาการคันและบรรเทาผิวหนังอักเสบที่เป็นผลข้างเคียงจากเชื้อรา ส่วนระยะเวลาในการรักษาจะขึ้นอยู่กับชนิดของเชื้อราและระดับความรุนแรงขณะที่เริ่มใช้ อาจใช้เวลาเพียงแค่ สองถึงสาม วันหรือยาวนานถึงสี่สัปดาห์ก็ได้หากนานกว่านี้ควรปรึกษาแพทย์เพิ่มเติมค่ะ นี่คือยาทาเชื้อราที่นิยมใช้กันมากในกลุ่มนักกีฬา เพราะช่วยจัดการเชื้อราในร่มผ้าและเชื้อราผิวหนังในจุดที่มีความอับชื้นได้ดีมาก แถมยังลดอาการคันและลดกลิ่นเหม็นอับได้อีกด้วย เนื้อครีมค่อนข้างเข้มข้น แต่ก็ซึมเข้าสู่ผิวรวดเร็ว ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวโดยไม่ทำให้รู้สึกเหนียวเหนอะหนะ หากต้องการให้ตัวยาออกฤทธิ์อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ควรทาให้หนักว่าปกติเล็กน้อยแล้วพันทับด้วยผ้าก๊อซก่อนเข้านอน ตัวยามีความอ่อนโยนและใช้กับผิวบอบบางได้ แต่ไม่ควรใช้กับเด็กเล็กอายุต่ำกว่า สิบสอง ปีค่ะ ด้วยเนื้อผลิตภัณฑ์ที่มาในรูปแบบของขี้ผึ้งสูตรเข้มข้น ทำให้ต้องใช้เวลาพอสมควรก่อนจะซึมเข้าสู่ผิว จึงเหมาะสำหรับการทาก่อนนอนมากกว่าช่วงเวลาอื่น ตัวยามีคุณสมบัติฆ่าเชื้อราผิวหนังได้หลายชนิด ช่วยบรรเทาอาการอักเสบที่เกิดจากเชื้อราได้ดี ทั้งยังออกฤทธิ์ผลัดเซลล์ผิวที่หลุดลอกและขจัดชั้นผิวที่หนาขึ้นจนผิดปกติได้ด้วย รอยแดงที่เกิดขึ้นหลังทายาเป็นเรื่องปกติ ซึ่งจะหายไปเองในช่วงเวลาสั้นๆอย่างไรก็ตามควรหลีกเลี่ยงการใช้ยาที่บริเวณใบหน้าและเด็กเล็กที่ยังมีชั้นผิวค่อนข้างบอบบาง นับเป็นครีมทาเชื้อราที่มีชื่อเสียงมายาวนานทีเดียว กับผลิตภัณฑ์จากแบรนด์โทนาฟที่ตัวยามีคุณสมบัติยับยั้งและกำจัดเชื้อราได้หลายชนิด สามารถใช้ได้กับเชื้อราในร่มผ้า เชื้อราบนหนังศีรษะ เชื้อราบริเวณขาหนีบ ใช้บรรเทาอาการของโรคน้ำกัดเท้าและคันตามนิ้วมือนิ้วเท้าได้ดี เนื้อครีมค่อนข้างเข้มข้น แต่ก็ซึมได้รวดเร็ว ระหว่างใช้จะไม่มีอาการแสบร้อนแม้ในจุดที่ผิวมีความบอบบาง เพื่อประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น แนะนำให้ทายาต่อเนื่องหลังจากร่องรอยของโรคหมดไปแล้วอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ค่ะ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ในกลุ่มยาทาเชื้อราที่ช่วยรักษาอาการของโรคได้ค่อนข้างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราประเภทกลากเกลื้อน น้ำกัดเท้าเชื้อราตามจุดอับชื้นเชื้อราบริเวณขาหนีบเชื้อราตามเล็บมือเล็บเท้าไปจนถึงเชื้อราที่ทำให้ผิวหนังเสียหายและหลุดร่อนเป็นสะเก็ด ตัวยาเป็นเนื้อครีมเข้มข้นมาก จึงซึมเข้าสู่ผิวได้ค่อนข้างช้า การนวดคลึงเบาๆจะช่วยกระตุ้นให้ยาซึมได้เร็วขึ้น หลังทาจะช่วยบรรเทาอาการคันและลดความระคายเคืองลงได้ พร้อมกับช่วยฟื้นฟูสภาพผิวให้ดีขึ้นตามลำดับค่ะ อันที่จริงผลิตภัณฑ์ของแบรนด์นี้จะมีให้เลือกใช้ทั้งแบบน้ำและแบบครีม แต่แบบครีมจะสะดวกต่อการใช้งานมากกว่า ไม่ว่าจะมีปัญหาเชื้อราในจุดไหนก็ทาได้ง่ายโดยไม่เลอะเทอะ ทั้งยังมีคุณสมบัติของเนื้อครีมที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวได้ด้วย จุดเด่นของยาทาเชื้อราตัวนี้อยู่ที่สามารถจัดการกับเชื้อราได้หลายชนิดเพียงแค่ทาบางๆ ในบริเวณที่เป็น สองถึงสาม ครั้งต่อวันไม่เกิน สี่ สัปดาห์ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น แต่ห้ามใช้กับบริเวณที่มีแผลเปิดเพราะอาจทำให้อักเสบมากขึ้นได้ค่ะ ความน่าสนใจอยู่ที่ส่วนผสมจากธรรมชาติ ซึ่งเป็นสมุนไพรที่ผ่านงานวิจัยและพัฒนาจนได้คุณสมบัติตามความต้องการ สามารถใช้เพื่อจัดการกับเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียได้ดี ช่วยบรรเทาอาการเชื้อราขาหนีบกลากเกลื้อนสะเก็ดเงินตลอดจนผื่นแดงที่มีอาการคันร่วมด้วย ผิวบอบบางก็ใช้ได้โดยไม่ทำให้ระคายเคือง เวลาใช้ให้ทาบางๆบริเวณที่เป็นแล้วนวดจนกว่าครีมจะซึมเข้าสู่ผิวจนหมดทาอย่างน้อยวันละสองครั้งหลังอาบน้ำแต่ควรหลีกเลี่ยงการทาในบริเวณที่มีแผลแตกหรือเป็นแผลเมือกค่ะ ถ้าปัญหาเชื้อราที่เกิดขึ้นไม่ได้มีแค่อาการคันที่คอยกวนใจ แต่มาพร้อมกับอาการอักเสบจนผิวเป็นรอยแดง หรือมีผื่นแพ้รุนแรงสำหรับเชื้อราในจุดอับชื้น ยาทาเชื้อราสูตรนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ตอบโจทย์ได้ดี นอกจากช่วยกำจัดเชื้อราและบรรเทาอาการอักเสบได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้ว ก็ยังไม่ก่อให้เกิดความระคายเคืองกับผิวบอบบาง สามารถใช้ได้บ่อยตามความต้องการ โดยทายาบางๆบริเวณที่เป็นวันละ สองถึงสาม ครั้งหลังจากหายแล้วให้ทาต่อเนื่องอีกระยะหนึ่งเพื่อป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำอีกค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด